ทำอะไรลูก <laughs> จิ้มแก้มทำไม ฮะ จะจิ้มแก้มทำไมเนี่ย แก้มหนูใสไหมคะเหรอเหรอลูกเหรอ ฮะ แก้มหนูใสไหมคะ ใสแจ่มเลยค่ะ แจ่มแจ๋วเลยค่ะแม่ทาครีมให้ค่ะ เหรอคะ ง่วงนอนค่ะ ดูขาพี่หมียายอยู่ไปจะหลับแล้วค่ะยิ้มอีกแล้วค่ะ อ่ะโชว์การกิน กินนี่ค่ะ สีอะไรคะ
กระดูกหมาปลอมค่ะ
เข้าปากเดี๋ยวพอดีเลยเนอะ
อืมดูปากฉีก
บานไหมลูก ไอติมกินไอติม
หมาเอ้ย
เดี๋ยวหน้าร้อนแม่เอาไปแช่ตู้เย็นให้
จริงปลอม
ฮะไอเนี่ยเขาไว้แช่ตู้เย็นนะพ่อ
เหรอ
แล้วก็เวลาเด็กมันคันเหงือกไง แล้วเขาจะกัดได้อยู่ทำหน้าตลก
แล้วมันไม่เย็นเนี่ยเหรอ
อ้าวก็มันทำให้มันไม่ปวด อร่อยไหมล่ะ อุ้ย อร่อยมากเลยคุณนายท่าทาง ดูดมับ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 เลย มันชอบสีฟ้าเหรอคะสีอื่นก็มีนะคะ สีฟ้านี่รสอะไรลูกรสมิ้นท์นะป่ะ รสมิ้นท์นะป่ะคะ ฮะ เฮ้อเหรอเหรอฮะ ตลกอะ ไหนดูลิ้นสิ แหมไม่เห็นเป็นสีฟ้าเลยลิ้นอะ ฮะ เอาแกเห็นกล้องปล่อยนี่แก อู้ชอบที่สุดเลยกล้องเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ดึงดึงดังดึงดัง พอละให้ลูกเล่นไปเถอะแม่ไปทำกับข้าวอู้ ทำได้ จะคุย
ไงลูกไหนคุยกับท่านผู้ชมสิลูก คุยกับท่านผู้ชมทางบ้านนะ
ดูปากสิคะ จับอีก